เนื่องในโอกาสก้าวสู่ปีที่ สาม รายการ Auto Today by รวิพล ขอขอบคุณทุกกำลังใจจากท่านผู้ชม และผู้สนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการโดย บริษัทฮุนไดมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด บริษัทฟอร์ดมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัททาทามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทมาสด้าเซลประเทศไทยจำกัด บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และบริษัทเชฟโรเลตเซลประเทศไทยจำกัด